เมื่อไรที่ฉันนั้นอ่อนล้า
เริ่มกันด้วยช่อง True Asian Series นะคะ กับซีรีส์ Remake จาก Autumn in My Heart ในฉบับภาษาไทยค่ะ เริ่มจากพิชชา เด็กสาวผู้ร่าเริงกับพาทิน พี่ชายที่แสนดี ที่รู้ว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวของครอบครัววชิรวิทย์ โดยแม่ที่แท้จริงนั้นก็คือสุนทรี เจ้าของร้านอาหารเล็กๆในหมู่บ้าน เธอจึงมาอยู่กับสุนทรี โดยที่แพน เด็กสาวร่วมโรงเรียนนั้นมักจะอิจฉาเธอเสมอ กลับกลายเป็นลูกสาวที่แท้จริงของครอบครัวนี้ หลังจากนั้นครอบครัววชิรวิทย์ได้ย้ายไปอยู่อเมริกา ก่อนเดินทางไป พาทิน พาพิชชาไปยังชายหาดแห่งความทรงจำและสัญญาว่าจะพาเธอกลับมาอีกครั้ง หลายปีผ่านไป พาทินพยายามตามหาพิชชาให้พบก่อนที่เขาจะมั่นกับอรอิน แต่แล้วพรหมลิขิตก็ทำให้พบกันอีกครั้ง ณชายหาดแห่งความทรงจำ ความสัมพันธ์ของสองพี่น้องรุดหน้าจนเปลี่ยนกลายเป็นความรัก ทำให้แพนนั้นไม่พอใจ จนในที่สุด พาทินประกาศกับครอบครัวว่าเขาจะแต่งงานกับพิชชา แต่ทุกคนไม่เห็นด้วย พร้อมๆกับพิชชาก็รู้ตัวว่าเธอกำลังป่วย เรื่องราวจะประทับใจขนาดไหน ต้องติดตามค่ะในรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ทุกวันพุธและวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่ม เริ่มพุธที่ 22 นี้ค่ะ